คุณผู้ชมครับอิทธิพลของพายุยางิกำลังส่งผลกระทบต่อหลายประเทศในอาเซียนนะครับหลังจากพายุลูกนี้ขึ้นแท่นพายุที่รุนแรงที่สุดที่พัดถล่มเอเชียในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับวันนี้ชวนคุณผู้ชมมาดูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในอาเซียนภาคพื้นทวีปกันนะครับ พายุได้สร้างความเสียหายอย่างหนักให้ไทยเมียนมาลาวและเวียดนามสี่ประเทศครับประชาชนหลายล้านคนได้รับผลกระทบทำให้อาคารบ้านเรือนพังเสียหายนะครับไปดูจุดแรกที่เมืองตองอูของเมียนมากันครับ นี่เป็นสภาพของเมืองตองอูที่มีระดับน้ำท่วมสูงนะครับ ส่งผลกระทบต่อประชาชนไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คน ขณะที่กรุงเนปิดอร์ของเมียนมาก็เผชิญน้ำท่วมเนื่องจากตั้งอยู่ในพื้นที่ลุ่มด้วย หนังสือพิมพ์ Global New Light of Myanmar สื่อทางการเมียนมาระบุว่า น้ำท่วมทำให้รถไฟสายย่างกุ้งมันดาเลต้องระงับการให้บริการครับ นอกเหนือจากที่เมียนมาแล้วอีกจุดหนึ่งก็คือเวียดนามเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบจากพายุยางิ หนักที่สุดเลยนะครับครอบคลุมทั้งกรุงฮานอยจังหวัดท้ายเหวียนและจังหวัดลาวไก่ครับสามพื้นที่นี้ได้รับผลกระทบอย่างหนักส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากเนี่ย ต้องใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากนะครับนี่เป็นภาพที่ชาวเวียดนามต้องเดินลุยน้ำท่วมขังที่เต็มไปด้วยเศษซากความเสียหายหลังจากระดับน้ำจากอิทธิพลของพายุยางิในพื้นที่มีแนวโน้มที่จะลดลงประชาชนเริ่มทยอยเข้าไปสำรวจความเสียหายทำความสะอาดบ้านเรือนครับเนื่องจากข้าวของเครื่องใช้ในบ้านส่วนใหญ่ก็ถูกกระแสน้ำซัดไป จำนวนผู้เสียชีวิตจากภัยธรรมชาติในครั้งนี้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คนแล้วนี่เป็นตัวเลขเฉพาะในเวียดนามนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีผู้สูญหายกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนและผู้บาดเจ็บอีกกว่า แปดร้อย คน โดยพายุลูกนี้ถือเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดที่พัดถล่มพื้นที่ทางตอนเหนือของเวียดนามในรอบ สามสิบ ปีส่งผลกระทบต่อพื้นที่ทางการเกษตรถึง หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น ไร่ครับ
Như nhà mình là bây giờ thiệt hại là coi như bàn ghế các thứ này, đồ đạc các thứ, quần áo, đồ dùng cá nhân coi như là không còn gì nữa, trôi lểnh phểnh ra hết rồi.
อิทธิพลของพายุลูกนี้ยังทำให้มีน้ำท่วมและดินถล่มในพื้นที่ทางตอนเหนือของลาวด้วยนะครับอย่างแขวงหลวงน้ำทาตอนนี้เผชิญกับน้ำท่วมสูงจนควรต้องอพยพขึ้นมาบนหลังคาบ้านของตัวเองครับ ทางการท้องถิ่นต้องสั่งอพยพประชาชน สามร้อย คนจาก สิบเจ็ด หมู่บ้านในแขวงหลวงน้ำทานะครับหลังจากระดับน้ำเพิ่มสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรภายในเวลาอันรวดเร็ว ขณะที่อาคารบ้านเรือนและทรัพย์สินของประชาชนรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆและพื้นที่เกษตรกรรมก็ได้รับความเสียหายอย่างหนัก สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติลาวระบุว่าแขวงพงสาลีเกิดน้ำท่วมด้วยครับส่งผลให้อาคารสิ่งก่อสร้างถนนและพื้นที่เกษตรกรรมจมอยู่ใต้น้ำด้านคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงก็ประกาศเตือนน้ำท่วมในแขวงหลวงพระบางเนื่องจากระดับน้ำในแม่น้ำโขงอาจจะเพิ่มสูงขึ้นจนทำให้เกิดน้ำท่วมได้ครับ